เย้ แล้วตอนนี้เรามาถึง จุดที่สองที่เราจะมากันแล้วนะครับคือวัดสมานรัตนารามนะครับ วัดพระพิฆเนศ องค์เสวยสุของค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากเลย อยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมนะครับวัดสมานรัตนาราม อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับนี่มีมังกรพญานาคคู่เลย นะครับมีเรือล่องริมแม่น้ำแล้วก็มี พระพิฆเนศปางเสวยสุขนะครับองค์ที่ใหญ่สุดในประเทศไทยเลยนะครับคนก็ค่อนข้างเยอะมากมายเลยหลัง โควิด นะครับทุกคนก็ยัง safe ใส่หน้ากากหน้ากากกันเหมือนเดิมครับแต่เรื่อง social distancing นั้นก็ยัง หย่อนยานนิดหน่อยครับก็มีการติด อยู่ติดติดกันเยอะนะครับเดี๋ยวจะพาชมหลายๆที่นะครับวันนี้เราขอไปไหว้พระพิฆเนศกันก่อนนะครับ อันนี้เราก็ไหว้ที่ องค์จำลองอยู่ด้านล่างนะครับ แต่องค์ใหญ่เราจะอยู่ทาง ด้านบนนู้นตรงนี้เป็นที่สักการะบูชา ติดงาติดงวง เนี่ยงางวง แล้วก็ตรง
หนู
หนู ตรงท้องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ หนูก็บริวาร เดี๋ยวตอนนี้เราจะพา ชม วัดสมานกันนะครับ มีพระราหู ช้างสามเสียน นี่ครับตรงนี้ก็เป็นไอ้ไข่จำลอง นี่เป็นไอ้ไข่ไม้ตะเคียนทองนะครับที่วัดสมาน นี่อากาศค่อนข้างร้อนแล้วคนก็ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนี่ครับอันนี้จะเป็น ถ้ำฤาษีครับ ข้างใน ก็จะมีฤาษีอยู่ ในเป็นถ้ำฤาษี ครับ ที่ถ้ำเลย เดินต่อครับ เจ้าแม่กวนอิมองค์ที่ใหญ่ที่สุด นี่จะเป็น โอเค อันนี้จะเป็นพระพรหมครับ พรหมสีหน้าใหญ่มาก แต่
แล้วด้านหลังพ่อปู่ศรีสุโธคือ
ปู่ศรีสุโธนี่ก็คือ พญานาค
พญานาคอยู่ข้างหลัง นี่
นี่จะเป็นพญานาค ใหญ่มากครับ แล้วก็ตัวจะยาว ไป
ถึงนู่นเราก็จะมีสองตัวอยู่นู่น
ใช่ครับแล้วก็จะมีสองตัวนะชนกันจากฝั่งนู้นนี่คือพระพรหมครับเห็นไหม ใหญ่มากครับ ไอ้ ไปเป็นไกด์เดินนำหน้าไปเลยมีอะไรบ้างนี่ก็จะเป็น ท่าเรือให้ ล่องเรือชม แม่น้ำนะครับริมสองฝั่งก็จะเป็น ฝั่งนู้นจะเป็นแบบสวน ตรงนี้ร่มเย็นมากครับคือโซนน้ำตก มุมคลายร้อนครับตรงนี้ อันนี้เป็นปางร้อยแปดปอนด์นะครับขอสิ่งใด ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้จะเป็น เสด็จพ่อหลวงพ่อโสธรหยกขาวองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับประดิษฐานอยู่ที่ วัดสมานรัตนารามนะครับ อันนี้จะเป็นรูป พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับเป็น เสมือนจริงเลยนะครับสามารถใส่บาตรทำบุญได้ มีหลวงพ่อโตพรหมรังสีด้วยนะครับ จะเป็น พญาเต่าเรือน องค์ใหญ่มากตัวใหญ่มาก นี่นะครับใหญ่ พญาเต่าเรือน นะเต่า จะเป็นเจ้ากระต่ายน้อย กระต่ายเยอะมากมาย กระต่ายน้อย โอ้ ซูเปอร์ฮีโร่ กอบกู้โลก
โปเกมอนยังมา
นี่ครับ เทพออปติมัส ทรานส์ฟอร์เมอร์ ตอนนี้เราจะพา ใบบัว มาหาดอกบัวนะครับ ดอกบัวน่าจะเป็นดอกบัวที่ใหญ่ ที่สุด ในประเทศไทยแล้วนะครับที่นี้ นี่ครับ ไปเดินนำไปก่อนเลย ระวังลื่นนะลูก นี่ครับดอกบัวใหญ่มากๆเลยข้างบนก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ นี่คือดอกบัว ลอยอยู่กลางแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ ตรงนี้ ใบบัว โอเคไหม ฝั่งนู้นก็จะเห็นพระพรหมครับใหญ่มากแล้วก็จะเห็น พญานาค คู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้น ไปเดินกันไปก่อนเลย นี่ครับ เดินขึ้นนิดหน่อย อ่ะ ไล่ก่อนลูกไป
คนเลยขายกล้องหน้ามานี่
ได้ นี่ครับ โอเคไหมคะ อ่ะฝั่งนี้ก็จะเห็นนู่นนะครับพระแม่กวนอิมเห็นพระพรหม เห็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับหันหน้าเข้าหา แม่น้ำบางปะกง นะครับ ถ้าเกิดล่องเรือมาเนี่ยตรงแม่น้ำเนี่ยจะเห็นชัดมากเลยจะสวยมากเลยถ้าอยู่กลางแม่น้ำนะครับถ้าอยู่กลางแม่น้ำเนี่ยล่องเรือมาเนี่ยจะเห็นพระพรหมเห็น แม่กวนอิมเห็นพระพิฆเนศ พญานาคนะครับเห็นดอกบัวองค์ดอกบัวใหญ่ดอกบัวนี้นะครับเย้เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสนุกไหมครับกับทริปในวันนี้นะครับถ้าเกิดใครได้แวะมาที่นี่นะครับแวะมาสักการะได้นะครับใครอยากประสบความสำเร็จมาที่วัดสมานรัตนารามนะครับพระพิฆเนศองค์ เสวยสุขใหญ่ที่สุดในโลกก็มีพระพรหมมีเจ้าแม่กวนอิมมีสิ่งสักการะศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับแล้วก็วัดหลวงพ่อโสธรครับวัดประจำบ้านประจำเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับแล้วก็แวะมาขอพรได้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับแต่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 ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำบางปะกง
โอ้
ค่อนข้างร้อนมากเอา
ร้อน ร้อน
สุดยอดนี่ฝั่งนู้นมีเรือเห็นเรือไหมครับ นู่นเรือร้อนร้อนร้อน โอเคบ๊ายบาย